ซุปเปอร์คาร์ราคาถูกกว่า Fortuner นะครับ คันนี้เลยนะครับ Porsche Macan ปี 2017 รถศูนย์ AAS นะครับ คันนี้นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ service มาถึงมากๆนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยได้warranty มาถึง 10 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องซ่อมช่วงล่างของเหลว ระบบแอร์ ระบบไฟคันนี้สมบูรณ์สุดๆนะครับ หน้าตาหล่อๆแบบนี้ ไซส์กระทัดรัดรถ 5 ประตูนะครับ ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับ standard ล้อ add-on มานะครับ จากศูนย์ AAS นะครับ เบรกสีแดงแบบนี้เลยนะครับ หล่อๆ ภายนอกดำภายในก็ต้องดำแบบนี้นะครับ เบาะหนังนะครับ Nappa นะครับ สวยๆ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับ จอสัมผัสนะครับ พวงมาลัย 3 ก้านแบบนี้ เกียร์ paddle shift multifunction 2ฝั่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้ feel และความรู้สึกนะครับ เหมือนขับซุปเปอร์คาร์อยู่ตลอดเวลานะครับ โลโก้เนี่ยมันบอกมันโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังนะครับมีแอร์แยกปรับให้นะครับ สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาแอร์จากด้านหน้านะครับ เย็นทั่วคันแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะสามารถที่จะพับราบได้นะครับ บริหารพื้นที่ได้คุ้มค่าจริง ๆ นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้ามีให้ด้วยนะครับ Porsche Macan คันนี้นะครับ รถศูนย์ AAS Thailand นะครับ รถมือเดียวนะครับ book ครบนะครับกุญแจครบนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ เพิ่งออกจากศูนย์ service ชุดใหญ่มาเรียบร้อยนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ วันนี้ราคาพิเศษมากๆ ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับ รีบด่วนนะครับ สภาพดีๆ แบบนี้มีคันเดียวครับ